จะมีเกมมาให้เล่น อยากถามว่าสมาชิกวงบัสคนไหนทำสิ่งนี้ ข้อแรกใครที่เล่น เอ็ม วี กับคุณอิง เพลงล่าสุดเลย
พีมวโซ
ถูกต้อง
ฉันจะมองดวงดาวบนฟ้าได้แบบไม่เสียใจ
ข้อสองใครเคยแสดงซีรีส์กับพีพีกฤษฏ์
ขุนพลค่ะ
เฮ้ย
ถ้าได้พบรัก
ข้อสุดท้าย ใครเคยเป็นเด็กฝึก เจ วาย พี
มาคิสค่ะ
ถูกค่ะ
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น
ด่านที่สองเราจะให้พี่แป๊บ Ayoi เป็นคนท้า
เรามียาสีฟันสามรสให้น้องๆไปลองแปรงแล้วลองทายว่ามันคือรสอะไรอร่อยไหม
รู้รสชาติแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกปากสะอาดมาก อร่อยค่ะ เพราะว่ารสชาตินี้คุ้นเคยมากกินทุกวันที่โรงเรียน
กลิ่นหอมมากแล้วเย็นปากมาก อร่อยค่ะ รู้สึกเป็นรสชาติที่คุ้นเคย
ชาไทยค่ะ
เลเลมอนโซดาค่ะ
ถูกต้อง
ยาสีฟันยาโยอิ อย่อยบอกต่อ เย้